နေကြ
อยู่ที่วัดไหนนะครับ
ตอนนี้มาอยู่แถวนี้
อ๋อมาอยู่แถวนี้
เอาဆွဲကြောကောင်မလေး
ที่พม่านี่อยู่จังหวัดอะไร
ที่พม่าอยู่ย่างกุ้ง
อ๋ออยู่ยางกง
ชื่อสภาวะตยาเยจา
อ๋ออันนี้เขาเรียกเป็นพระใช่ไหมหรือว่าเป็นยังไง
อันนี้เป็น
ภิกษุณี หรือว่าเป็นแม่ชีหรือว่า
แม่ชี
อ๋อเป็นแม่ชี
พม่า
อ๋อแม่ชีของพม่าอ๋อแต่ว่าแม่ชีพม่าเนี่ยจะใส่ชุดแบบนี้จะห่มผ้าแบบนี้
ปกติก็คือใส่ชุดสีชมพู
อ๋อใส่ชุดสีชมพู
ถ้าใส่ชุดแบบนี้คือนักปฏิบัติ
ဘာ ဖြစ်တာ
อ๋อถ้าเป็นพระนักปฏิบัติเนี่ยจะใส่ชุดสีน้ำตาลเข้มสี
ถ้าสีชมพูคือเรียนหนังสือ
อ๋อถ้าเป็นพระสีชมพูเรียนหนังสือ
แบบนี้ก็บวช
ครับเป็นภาพที่สวยงามมากที่เราไม่ค่อยได้พบเจอกันในประเทศไทยนะครับ
เอาဆွဲကြောကောင်မလေးပါတားခဲ့ဝါရိတ်တာတော့ပေါ့
แล้วก็ชาวพม่าเนี่ยเขาจะชอบทำบุญมากเลยนะครับ
အဲ့ဒီပြန်ပြန်နေရမှာလဲ
မသိရကိုတိုင်းရအပေါ်ထက်မှာလောလောဆယ်သမီးအခန်းလေးရှာပြီးတော့အမှခဏပြီးနေရိတ်တာဖွင့်ဖို့လေးနေရလာနေပါရှိနေလာကြည့်တာဒီနားတစ်ဝိုင်းမှာရိတ်တာဖွင့်လို့ရရိတ်တာလေးတစ်ခုဖွင့်မလို့ကိုလည်းတခြားဟိုကြောင့်ပြေးစရာမလိုရိတ်တာရှိအဆင်ပြေတယ်လူတန်းလို့ရ။